นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เชิญเจริญเมตตากรรมฐาน ส่งกระแสความสุขออกไป แก่สัตว์ทั้งหลาย ผู้ที่มีคุณสภาวะถึงระดับสติคือ จิตของตนสงบ มีความสุขที่เกิดจากความสงบ และมีฉันทะต่อเมตตา คือรู้สึกว่า แต่ก่อน เราเคยมีทรัพย์สมบัติใดๆเราก็มักแบ่งปัน ให้แล้วมีความสุขอยู่เสมอ ตอนนี้เราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ได้รับผลจากการปฏิบัติพอสมควรระดับหนึ่งคือตั้งสติได้มีความสุขใจที่เกิดจากความสงบ เราก็อยากให้ เหมือนอดีตที่เราเคยให้มา นี่คือ บุคคลผู้มีคุณสมบัติพร้อมที่จะเจริญเมตตากรรมฐาน จิตสงบ รู้ความสุขเรียกว่าเจริญเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ส่งกระแสความสุขออกไปเรียกว่าเจริญเมตตากรรมฐาน จึงน้อมไป ในแนวทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเธอน้อมใจไปอย่างนี้ว่าสัพเพสัตตาขอให้สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายนั้นแปลว่า ผู้ที่ยังปรารถนา ต่อรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ที่ตน ยินดีพอใจนี้เรียกว่าสัตว์ทั้งหลาย และแม้พระอรหันต์ผู้ปราศจากกิเลสแล้วแต่ก่อนท่านก็เคยมีกิเลสก็รวมเรียกว่าสัตว์ทั้งหลายด้วย ดังนั้น สัตว์ทั้งหลายคือผู้ที่เกิดอยู่ในสามสิบเอ็ดภูมิทั้งหมด สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยคือ ไม่มีเวรไม่มีภัยภายนอก อย่าได้ถูกเบียดเบียนใดๆเลย ไม่มีเวรไม่มีภัยภายใน ขอให้พ้นจากความเศร้าหมองเร่าร้อนแห่งจิตด้วยเถิด หรือ สัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้พบกับความพยาบาทเบียดเบียนมาจากภายนอกมาจากผู้อื่นเลย และ ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียนผู้อื่นผู้ใดในใจของตนเลย หรือ สัพเพสัตตาอนีคาโหนตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจใดๆเลย หรือ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ใจก็ส่ง ใจก็แผ่กระแสความสุขออกไป จึงรู้ว่าคำพูดก็เป็นคำพูดเป็นเพียงแนวทางให้น้อมใจไปเท่านั้น แต่เฉพาะจิตกำลังเป็นจริงตามคำเหล่านี้อยู่ ส่งกระแสความสุขจริง ให้ทั้งหมด ไม่มีส่วนเหลือ ให้โดยเคารพ ขณะส่งกระแสความสุขออกไปใจก็นอบน้อม ให้ด้วยใจเชื่อมั่นให้ด้วยจิตมั่น ใจมั่นคงต่อการให้ให้ด้วยใจมั่นคง ยิ่งให้ยิ่งมีความสุข ยิ่งให้จิตยิ่งตั้งมั่น เมื่อใดรู้สึกว่า ไม่ต้องส่งกระแสเมตตา พุ่งพล่านเหมือนแต่ก่อน แต่คำนึงถึงสัตว์ทั้งหลาย ในทุกสถานที่แม้ไกลออกไปไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ก็รู้สึกได้ว่า ร่มเย็นเป็นสุข มีแต่ความสุขด้วยเจตนาความหวังของเรา กระแสเมตตาของเราไปถึงทุกที่ ยิ่งให้จิตยิ่งนิ่งตั้งมั่นเป็นสมาธิ เหลือเพียงหนึ่ง จึงพร้อมที่จะแยกได้ว่าหนึ่งนี้เป็นสิ่งใดบ้าง กลับเป็นสอง สองคือ ฉันทราคะ ความคิดว่า ดีว่าดี เราได้เราได้มีอยู่ กับสมาธิอันผ่องใสมีอยู่ จึงรู้ว่าแท้จริงแล้ว สมุทัยคือฉันทราคะความปรารถนานำมา ต่อการที่จะรู้ได้ว่าจิตเราเป็นสมาธิแบบนี้แบบนี้ นี้กิเลสนำสิ่งนี้มาสิ่งนี้ไม่ได้เป็นจริงณปัจจุบันนี้ นี่คือกองทุกข์ ที่อยู่ต่อหน้าที่เราจะพ้นออกไป เมื่อต้องนำกองทุกข์ทิ้งไปไหนใจเราจะไปเกี่ยวกับกองทุกข์เท่านั้นพอ นี่เรียกว่ายกจิตออกจากสมาธิ ยกจิตให้เหนือสมาธิสมาธิก็ยังอยู่ แต่ไม่ใช่กองทุกข์อีกแล้วเพราะเราไม่หวนจำด้วยความยึดสมาธินั้นคือสัมมาสมาธิอันบริสุทธิ์ แต่ใจตอนนี้ ยกสู่ระดับสัมมาญาณะ พ้นทุกข์อยู่ เปลี่ยนจากความนิ่งเป็นความไม่มีตัวตน ว่างจากตัวตน แต่ไม่ใช่ไม่มีอะไรเลย มีพระธรรมอันบริสุทธิ์อยู่ จึงไม่สงสัย อดีตที่ผ่านมาทั้งหมดเรียกว่าเราผิดมาทั้งสิ้น ปัจจุบันหยุดความผิดนั้น จะไปสู่กระแสพระธรรมอันบริสุทธิ์สัมมาปฏิปทาทางอันถูกต้อง ที่จะมีแต่การหลีกการออกไปเท่านั้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อาจาริยคุณัง อะหังวันทามิ ข้าพเจ้ากราบวันทาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ